ตลาดหุ้นไทยวันที่ 16 เมษายน ปิดที่ 1,138.9 จุด เพิ่มขึ้น 10.24 จุด หรือบวก 0.91% มูลค่าซื้อขายอยู่ที่ 41,222.7 ล้านบาท หลังจากหยุดยาวสงกรานต์ ตลาด rebound ตามต่างประเทศที่ตอบรับข่าวดีจากการที่สหรัฐเลื่อนเก็บภาษีกลุ่มเทคโนโลยีชั่วคราว หุ้นกลุ่มโรงงานไฟฟ้าปิโตรเคมีฟื้นตัวแรง ขณะที่แบงก์บางตัวเจอแรงขายหลังขึ้น XD นักวิเคราะห์มองภาพรวมตลาดยังผันผวน แม้มีลุ้นกนง.ลดดอกเบี้ยปลายเดือนนี้ แต่เศรษฐกิจไทยยังเปราะบาง โดยเฉพาะหาก GDP ถูกปรับลดลงต่ำกว่า 2% อาจกระทบสินเชื่อและการเติบโต ส่วนแนวต้านวันที่ 17 เมษายน อยู่ที่ 1,155 จุด แนวรับที่ 1,120 จุด เรียบเรียงโดย คุณสิริวรรณ ลีลาประกอบชัย ThaiTabloid.com ค่ะ